สวัสดีครับนักเรียนครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อโทนะครับ วันนี้นำเสนอโจทย์ เรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์นะครับโจทย์มีอยู่ว่านักเรียนยืนอยู่บนยอดเขาซึ่ง ทำมุม 37 องศากับแนวราบ ดังรูปขว้างก้อนหินไปยังเชิงเขาด้วยความเร็ว 25 เมตรต่อวินาทีกับแนวราบนานกี่วินาที ก้อนหินจึงจะกระทบพื้น นะครับ เราจะต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับฟิสิกส์เนี่ย คำทุกคำค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นอ่านดีๆโจทย์ก็บอกว่าอยู่บนยอดเขา ทำมุม 37 องศากับแนวราบนะครับตรงนี้คือแนวราบ 37 องศาก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยอดเขาแล้วก็มีวัตถุอยู่ แล้วเขาบอกว่าขว้างก้อนหินไปยังเชิงเขาด้วยความเร็ว 25 กับแนวราบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่แนวราบเลยตรงนี้ก็คือ ux นั่นเองนะครับ ทีนี้ การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมันก็จะไปเป็น ลักษณะเป็นแนวโค้งพาราโบลาอย่างนี้นะครับจนมาตกที่เชิงเขาตรงนี้นะครับ คำถามถามว่านานกี่วินาทีก็คือถามว่าตัว t เป็นเท่าไหร่ นะครับ วิธีการเราก็แยก คิด2แกนนะครับ แต่โจทย์ลักษณะอย่างนี้มันจะมีรายละเอียดตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านนี้ ก็คือด้าน sx นั่นเองนะครับด้านนี้ก็จะเป็นด้าน sy นะครับ เป็น sy ทีนี้ให้เราสมมุติว่าด้านนี้เนี่ยยาว d นะครับด้านนี้ยาว d นะครับด้านนี้ ก็จะ แยกเวกเตอร์ออกมานะครับมุมนี้มุม ตรงประชิดออกมาก็จะเป็น d cos 37นะครับ ส่วนด้านนี้ แยกออกมาก็จะเป็น d sin 37 องศา นะครับ ทีนี้ก็แยกคิดทีละแกนนะครับ คิดแนวราบก่อน แนวราบเนี่ยเรามีสูตรแค่สูตรเดียวก็คือ sx เท่ากับ uxt นะครับแทนค่าเข้าไป sx เท่ากับ d cos 37 ก็แทนเข้าไปเลยครับตรงนี้ d cos 37 องศาเท่ากับ u ในที่นี้คือ 25 ก็แทน 25 เข้าไปเลย t ยังไม่ทราบก็ค้างไว้นะครับ เราก็ได้ สมการที่ 1 ก็ค้างไว้ก่อนนะครับต่อไปพิจารณาแนวดิ่งนะครับแนวดิ่งสิ่งที่ทราบ ก็มี sy นะครับ sy ที่ทราบนะแต่ว่าทราบในที่นี้คือทราบติดในรูปของตัวแปรนะครับ d sin 37 องศา uy เนื่องจากวัตถุเนี่ยถูกขว้างไปตามแนวราบนะครับ ux ทีนี้แนวดิ่งก็จะเริ่มจากเป็น0นะครับ ค่า g เนื่องจากค่า sy เนี่ยวัตถุมันลงมาข้างล่าง sy มีทิศลงล่างนะครับ เพราะนั้น ค่า g ก็จะ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบข้างหน้า g ก็จะเท่ากับ 10 นะครับ ทีนี้ก็มีตัวแปรที่เราสนใจอีกตัวนึงก็คือตัว t นะครับเราก็เลือกใช้สูตรที่มี s มี u มี g มี t นะครับซึ่ง สูตรนั้นก็คือ sy เท่ากับ uyt บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับแทนค่าเข้าไป sy แทนเข้าไปก็คือ d sin 37เท่ากับ uy uy เป็น0เพราะนั้นพจน์นี้คูณด้วย t เข้าไปก็จะเป็น0นะครับ บวกกับเศษ1ส่วน2คูณด้วย10คูณด้วย t ยกกำลัง2ตัดก็จะได้ d sin 37เท่ากับ 5t ยกกำลัง2เป็นสมการที่2นะครับสังเกตเรามีสมการที่1มีตัวแปรตัว d กับตัว t สมการที่2มีตัว d กับตัว t เช่นเดียวกันเพราะนั้นเราก็ใช้วิธีการแก้ระบบสมการนะครับก็เลือกวิธีหนึ่งที่เหมาะสมก็แล้วแต่นำมาบวกมาลบมาคูณมาหารกันก็ได้นะครับ ในที่นี้ถ้าดูจากตัวแปรเราควรที่จะนำมา หารกันนะครับเพราะนั้นก็นำ สมการที่2หารสมการที่1นะครับ นำสมการที่2หารสมการที่1เวลาหารก็ซ้ายหารซ้ายขวาหารขวานะครับอย่างที่เคยบอกกับนักเรียนอยู่บ่อยๆนะครับ คณิตศาสตร์ที่นำมาใช้ในฟิสิกส์นะครับเรื่องระบบสมการจะต้อง มีความชำนาญนะครับในการนำมาใช้ ซ้ายหารซ้ายขวาหารขวานำสมการที่2หารสมการที่1ฝั่งนี้ จะได้ d sin 37หารด้วยตัวนี้ครับ สมการที่1สมการที่2หารสมการที่1นี่เป็น d cos 37เท่ากับ ขวาหารขวา ก็คือฝั่งนี้ 5t ยกกำลัง2หารด้วย 25t นะครับนี้เมื่อนำมาหารกันเนี่ยตัวแปรมันจะ สามารถที่จะตัดทอนกันได้นะครับ d ตัด d t กำลังสองตัด t ก็จะเหลือแค่ t เดียวนะครับตัวเลข 5 กับ 25 5 1 5 5 5 25 นะครับฝั่งนี้แทนตัวแปรเข้าไป sin 37 เท่ากับเศษ3ส่วน5 cos 37เท่ากับเศษ4ส่วน5ตรงนี้ ก็เป็นข้อมูลที่เราจะต้องนำมาใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ตรงนี้ตัดกันได้เศษ1ส่วน5 t กำลัง2ตัด t ก็ได้ t เดียวส่วน5นะครับฝั่งนี้ ทำเป็น เศษ3ส่วน5คูณด้วยเศษ5ส่วน4แล้วก็ตัด ได้เศษ t ส่วน5นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเศษ3ส่วน4 t ส่วน5จริงๆตรงนี้ สำหรับนักเรียนที่คล่องอยู่แล้วก็สามารถที่จะตัดได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่สมมุติว่าถ้ายังงงๆอยู่ก็ใช้วิธีปกตินะครับการหารเศษส่วนซ้อนตัวหน้าวางปกติเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวล่างกลับเศษเป็นส่วนนะครับเอาล่างนี้ไปข้างบน ตัด จากนั้นหา t เราก็ย้าย5ไปฝั่งโน้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้3คูณด้วย5ส่วน4ฝั่งนี้ก็เหลือ t อย่างเดียว นะครับ เอาซ้ายมาเขียนฝั่งนี้เป็นเศษ15ส่วน4ตัดกันได้ 3.75 นะครับ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เด็กนักเรียนคนนี้ก็จะใช้เวลาในการขว้างทั้งหมด 3.75 วินาทีวัตถุอยู่ตรงนี้แล้วเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้ นะครับดังนั้นก็ตอบ ดังนั้น ก้อนหิน จะใช้เวลา 3.75 วินาทีจึงจะตกถึงพื้นนะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับมีโจทย์ตัวอย่าง1ข้อนะครับให้นักเรียนลอง ทำกันนะครับลองใช้วิธีนี้ในการ ฝึกทำดูนะครับ นักเรียนลอกโจทย์ใส่สมุดนะครับแล้วลองฝึกทำนะครับฝึกซ้ำฝึกซ้ำไปเรื่อยๆรับรองนะครับความขยันก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ